การลงคะแนนเสียงเลือกตั้งซ่อมนายกเทศมนตรีนครสงขลาแทนอดีตนายกเทศมนตรีนครสงขลาคนเก่าที่ถูกศาลอุทธรภาค 9 ให้ใบแดงและตัดสิทธิ์ทางการเมือง 10 ปีจะเกิดขึ้นวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้นะคะดังนั้นในช่วง 8 วันสุดท้ายผู้สมัครแต่ละทีมก็เดินหาเสียงเลือกตั้งกันอย่างคึกคักทั้งในส่วนของการหาเสียงในชุมชนการเดินเคาะประตูบ้านแล้วก็ขึ้นป้ายแนะนำตัวริมถนนสายต่างๆในตัวเมืองสงขลาหวังโกยคะแนนเสียงในช่วงโค้งสุดท้ายให้ได้มากที่สุดหลังจากที่มีผู้สมัครลงเลือกตั้งเนี่ยรวมทั้งสิ้น 4 คนค่ะ
นางพเยียสิริโชตินะครับผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสงขลาบอกว่าการเลือกตั้งซ่อมนายกเทศมนตรีนครสงขลาในครั้งนี้กกต.ประเมินว่าจะมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงไม่ต่ำกว่า70%ของผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งครับเนื่องจากว่าเป็นการเลือกตั้งซ่อมความสนใจของประชาชนอาจจะน้อยกว่าการเลือกตั้งทั่วไปและกกต.ยังไม่พบการร้องเรียนการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งครับ
ค่ะสำหรับการเลือกตั้งซ่อมนายกเทศมนตรีนครสงขลาครั้งนี้นะคะสืบเนื่องมาจากกกต.ยื่นคำร้องต่อศาลอุทธรภาค 9 เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2565 พิจารณาสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครเลือกตั้งหรือเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของนายสรัญ นินพัฒน์นายกเทศมนตรีนครสงขลากรณีกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งการเลือกตั้งท้องถิ่นเมื่อ 28 มีนาคม 2564 ต่อมา 22 กันยายน 2565 ศาลอุทธรภาค 9 อ่านคำพิพากษาว่านายสรัญกระทำความผิดตามกฎหมายเลือกตั้งจริงและให้ใบแดงพร้อมสั่งเพิกถอนสิทธิทางการเมือง 10 ปีและให้ชดใช้ค่าเสียหายจากการเลือกตั้งเป็นเงินจำนวน 2,010,000 บาทและให้กกต.จัดการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครสงขลาใหม่ภายใน 60 วันนับตั้งแต่ศาลมีคำพิพากษาค่ะ